เพลงบูรณภาพเป็นบทเพลงล่าสุดที่ประพันธ์คำร้องและทำนองโดยครูรักรักพงษ์ และได้มีการเรียบเรียงเสียงประสานใหม่ขึ้นโดยคุณหนึ่งจักรวาล เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงบูรณภาพณ วังวรดิตซึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่ สองศูนย์สี่ ถนนหลานหลวงแขวงคลองมหานาคเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร วังวรดิตที่ใช้ถ่ายทำ มีอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปีเป็นวังของพลเอกสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดี พระองค์ ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาชุ่ม และทรงเป็นต้นราชสกุล ดิศกุล คุณเหลนหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ทายาทรุ่นที่สี่ ผู้สืบสายราชสกุลดิศกุล และทำหน้าที่ดำรงรักษาวังวรดิตแห่งนี้ ท่านได้ให้ความกรุณาอย่างสูงสุดแก่ทีมงานบุญนิยมทีวี ท่านอนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงบูรณภาพนี้ เพราะท่านได้เล็งเห็นคุณค่าของบทเพลงเพลงนี้
เพลงนี้จะบอกให้เราคนไทยลูกหลานไทยได้รู้ซึ้งถึงความเป็นชาติ ความรักชาติบ้านเมือง ความกตัญญูกตเวทิตาที่เราคนไทยทุกคนพึงต้องมีต่อประเทศชาติ ต่อแผ่นดินไทย ซึ่งพิพิธภัณฑ์วังวรดิตแห่งนี้ก็มีความสำนึกในข้อเท็จจริงประการนี้ จึงได้ตั้งขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์มาตั้งแต่สมัยที่คุณพ่อกระผมยังมีชีวิตอยู่ ต้องกราบเรียนท่านตามตรงว่ารู้สึกเป็นเกียรติครับวันนี้ที่ได้ มาเลือกสถานที่แห่งนี้เป็นที่ถ่ายทำ
บทเพลงบูรณภาพขับร้องโดยคุณวงจันทร์ไพโรจน์ ศิลปินระดับบรมครูที่มีผลงานบันทึกเสียงมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย บทเพลง และประพันธ์เพลง ไว้มากกว่า หนึ่งร้อย บทเพลงเลยทีเดียว คุณนันทวันเมฆใหญ่ สุวรรณปิยศิริ เจ้าของรางวัลเมขลา และรางวัลโทรทัศน์ทองคำ คุณอุมาพรบัวพึ่ง นักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อ ยี่สิบสี่ คุณทิพวรรณ ปิ่นพิบาล นักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการบันทึกเสียงเพลงบูรณภาพ ณ ห้องบันทึกเสียงของคุณหนึ่งจักรวาล โดยคุณหนึ่งจักรวาล มาคอยดูแล take care ศิลปินทุกท่านเป็นอย่างดี
จริงๆไม่คิดว่าชาตินี้เนาะ จะได้เอาแค่เอาแค่เจอตัวจริงก่อนอย่าว่าจะทำเพลงครับ เพราะชาตินี้จะได้เจอ แม่แม่จะได้เจอครูเพลงแต่ละท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ จากนักดนตรีที่ อยู่ในสลัมอ่ะแล้วก็เล่นดนตรีเอาจริงคือมั่วคือมั่วมาทั้งชีวิตนะก็คือเล่นมา เล่นตามคนนู้นคนนี้ไปแอบดูคนนู้นคนนี้เล่น แล้วก็มีบทเพลงแม่ๆทุกท่านเป็นเป็นครู เพราะเวลาเมื่อสมัยก่อนเล่นสวนอาหารเล่นคาเฟ่ก็ต้องบทเล่นบทเพลงแม่ๆนี่แหละ เล่นโดยที่ อ่านโน้ตไม่เป็น ก็ต้องแกะ แกะแล้วแกะเล่าแกะจนแบบไม่รู้ว่าคอร์ดอะไรด้วย ไม่รู้ตัวโน้ตเขียนยังไงด้วย ใช้วิธีอย่างเดียวคือแกะ แล้วก็ไม่คิดว่าชาตินี้จะได้จะได้เจอ นี่ถือว่าเป็นเป็นบุญ กับตระกูลผมด้วยว่าที่นี้คือรู้จักใจจริงนะครับว่าไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้เจอตัวจริงด้วยซ้ำไป พอมีโอกาสได้ทำเพลงอ่ะอันนี้มันคือมันคือเกิน เกินโอกาส ที่เราได้รับแล้วมันคือเกินละ เราได้ได้ทำเพลงพ่อท่านได้เจอพ่อท่านด้วยอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะพ่อท่านบวชแล้ว เราก็ไม่คิดว่าจะได้เจอพ่อท่านหรอก นะครับหนึ่งใน ในเพลงของพ่อท่านที่ดังๆก็คือ ที่เราทำของเพลงของแอคไปก็อันนี้คือเพลงครูเหมือนกันส่วนเพลงที่เหลือ เราบอกตัวเราไม่รู้จัก แต่พอทำเพลงที่ไม่รู้จัก ให้บุคคล ระดับประเทศร้อง มันเป็นสิ่งที่ ยากมากอะ ทำยังไงให้มันสมเกียรติ กับบรมครูทุกท่านอันนี้คือทำแบบสุดความสามารถเท่าที่เรามีแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่าตามกฎของ วิชาการดนตรีไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าถูกใจคนฟังแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าถูกใจคนฟังแน่นอน แล้วทำโดย เกินร้อยผมว่าทำทำเกินร้อยเพราะว่าเรากลัวเหมือนกันว่า แม่แม่บรมครูทุกท่านผ่านบทเพลงมาไม่รู้กี่พันเพลงแล้วอะ แล้วต้องมาเจอไอ้เพลงเนี้ย <laughs> ที่ที่ใครก็ไม่รู้มานั่งทำเพลงให้เราแล้วก็ไม่รู้ถูกหรือเปล่าไม่รู้ถูกใจหรือเปล่า แต่คือเราทำสุดความสามารถแล้วรู้สึกวันนี้มีบุญมากที่ได้เจอแม่ๆทุกท่านครับ
การถ่ายทำ เอ็ม วี มีพี่วุ่น รัตนพงษ์วัลละ ศิษย์เก่าสัมมาสิกขาปฐมโศก ปัจจุบันเป็นผู้กำกับละครจากช่องวัน สามสิบเอ็ด มาช่วยกำกับการถ่ายทำ พี่วุ่นมาพร้อมทีมงานช่างภาพคุณภาพระดับมืออาชีพ และต้องขอขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังที่สำคัญในการประสานงานขอใช้สถานที่ คือคุณสุทธินันท์จันทระ และคุณนันนภัทร เรืองอารักษ์ กว่าจะเป็นบทเพลงและ เอ็ม วี บูรณภาพนี้ได้ ทุกคนให้ความร่วมมือ รวมพลัง เชื่อมประสาน รวมใจจากทุกฝ่าย จึงเกิดภาวะเต็มสมบูรณ์ รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ถึงความเป็นไทยในตัวเอง และการเชิดชูสถาบันชาติบ้านเมืองของเราคนไทยทุกคน ตราบชั่วนิจนิรันดร์
ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย นิรันดร์กาล